ปาออมเล็ตกลับบ้านปะ
ก็
เอาลืมเอาตังค์มา
มันจะติดจิคุณ
ไม่มีคนกระเป๋าคนอื่นไม่ได้
ไม่ก็เอา
เอ้าลืมหยิบตังค์มาไม่มีตังค์ซื้อขนม กลับบ้านปะกลับบ้านได้ไหม สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อาโออยู่กับน้องเฌอเบ็ทแล้วก็น้องออมเล็ตนะครับก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะ เด็กๆวันนี้อยากกินขนมกันไหม อยากกินไหม อยากกินขนมหรือไอติม
ขนม
ขนมเลือกได้คนละอย่างนะ
หนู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 กลัวหนูกินไอติมไม่ได้
หนูหนูป่วยหนูกินไอติมไม่ได้หนูเลยกินได้แต่ขนมใช่ไหมคะโอ้ยน่ารักมากเลยครับนี่ครับน้องเฌอเบ็ทเขาก็จะมีน้ำมูกครับนี่น้ำขี้มูกแห้ง <laughs> น่ากลัวมากเลยนะครับ โอเคพี่ออมเล็ตพร้อมกันหรือยังที่จะไปกินขนม เบื่อร้านยายยัง
ยัง
ยังไม่เบื่อเหรองั้นวันนี้ไปร้านยายต่อนะ โอ้ยน้องเฌอเบ็ทหลับแล้ว <laughs> งั้นอาโอขอตัวพาเด็กๆไปซื้อขนมก่อนนะครับ
A few moments later.
นี่นะครับผมแล้วเราก็มาถึงร้านขนมของคุณยายอีกเช่นเคยนะครับออมเล็ตครับวันนี้อาโอมีงบให้ซื้อขนมแค่ห้าบาทนะโอเคไหม ไม่โอเคเหรอ
ไม่โอเคอาโอห้าบาทจะพอกินอะไรเล่า
กินไม่พอเหรอ อยากได้เท่าไหร่
อยากได้ยี่สิบ
ยี่สิบเลยเหรอยี่สิบไม่ไหวหรอกโอ้งั้นอาโอให้เพิ่มอีกสิบบาทโอเคไหม ปาออมเล็ตกลับบ้านปะ
ก็
เอาลืมเอาตังค์มา
มันจะติดจิคุณ
ไม่มีคนกระเป๋าคนอื่นไม่ได้
ไม่ก็เอา
เอ้าลืมหยิบตังค์มาไม่มีตังค์ซื้อขนม กลับบ้านปะกลับบ้านได้ไหมเอาเลยปะกลับบ้านเราไม่มีตังค์ลืมหยิบมา
โอน ก็โอน
โอนได้ที่ไหนเราโทรศัพท์อะไรก็ไม่เอามาเลยปะ
แล้วเอาเอากล้องมาได้ไงอ่ะ
เอาหยิบกล้องมาแต่โอลืมหยิบกระเป๋าตังค์มาไง
มันจะโอน
โอนไหนอะเอาตังค์มาบัญชีก็ไม่มี
อ่ะโอ้ แล้วพ่อเอ็มอันที่พ่อเอ็มโอนให้แล้วมันหายไปไหน
พ่อเอ็มโอนให้อะไรพ่อเอ็มไม่ได้โอนให้อาโอเลยไปกลับบ้านไม่มีตังค์ซื้อขนม
พี่เอาเดี๋ยวไม่ไปได้
โอ้โห น้องไม่กินขนมก็ได้เหรอครับ น้องเข้าใจเหรอว่าโอไม่ได้เอาตังค์มา ไม่ไม่เอามาก็เลยไม่มีเงินซื้อใช่ไหม นี่นะครับผมพี่ออมเล็ตเขางอแงนะครับ ไปไปเลือกหยิบอะไรก็ได้หยิบเลยหนูจะกินอะไรคะ นมเปรี้ยวนมเปรี้ยวได้อย่างเดียวนะ นมเปรี้ยวได้หนึ่งอย่างนะคะ สิบบาทไง อ่าหนูเลือกเลยสิบบาท โอ้โหพี่ออมเล็ตเขารีบวิ่งมาไปหาของเล่นเลยครับ น้องเฌอเบ็ทเอาอะไรครับ เอานมเหรอโอ้โหหนูอยากโตใช่ไหมจะได้โตไวสูงเท่าพี่ออมเล็ตเลยใช่ไหมคะ โอเคนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูพี่ออมเล็ตกันว่าพี่ออมเล็ตเขาได้อะไรแล้วบ้างนะ นี่นะครับผมพี่ออมเล็ตเขาก็กำลังเลือกนะครับ พี่ออมเล็ตเอาขอดูหน้าหน่อย เอาขอดูหน้าหน่อยครับ โอ้ยแอบยิ้มแอบยิ้มนะครับผมสุดท้ายก็ได้นะครับแต่ว่าได้สิบบาทนะวันนี้
กี่บาท
สิบบาทอันนี้อันนี้เนี่ยสิบบาทพอดีเลย เอาเล็ตเกาหัวเลยครับผม นี่ครับน้องเฌอเบ็ทเขาก็มานั่งจ้องนะครับผมจ้องอะไรใครอยากรู้บ้าง เออมันก็คือเล็บปลอมนะครับไหนพี่ออมเล็ตได้อะไรครับอันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ห้าบาทงั้นพี่ออมเล็ตก็เหลืออีกห้าบาทนะ โอเคได้ครบแล้วให้คุณยายเลยเฌอเบ็ทจ่ายเงินเร็วใส่ถุงเลย โอเคนะครับผมสำหรับนี้โอและเด็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
เอาโอ้เขาแก่อยู่นะ